โอ้เด้อนายตัวผมนี่เป็นชาวอีสานบ้านป่ามาทำงานร่ำไห้อยู่บางกอกเมืองหลวง
เรามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ณบรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้ม
ล่วงเลยแล้วหลายปีที่ผ่านตั้งแต่ออกจากบ้านพ้นแรงผ่านมากับความสู้ประคองเอาชีวิตสู้เสียงโควิดขาดกระตือลังแข่ง
ว่าปั๊มซัมเมอร์ ตัว ที่ผมทำการ test ว่าน้ำยังขึ้นอยู่ไหม ยังขึ้นอยู่ครับ
ใช้แรงกายแลกเงินเลี้ยงกายใช้แรงกายแลกเงินเลี้ยงกายแม้ไม่สุขสบายแต่ก็ต้องสู้ทน
ครึ้มมากเลยครับดูจากท้องฟ้า มืดครึ้มมากเลย ณเวลา 10 โมงกว่านะครับ
ทนทนทน
ไม่มีแสงแดดเลยครับ
ทนทนทน
แต่ปั๊มยังทำงานปกตินะครับ ครับ น้ำก็จะขึ้นเบากว่ามีแสงแดด
แบบไหน แบบไหน อยู่ไหนเขาก็เรียกไอ้เสี่ยวว่ากันแต่ข้าวเหนียวจิ้มตอนปลาร้า
ก็ถือว่าโอเคครับ การดีไซน์อินเวอร์เตอร์ชุดนี้
ซื่อสัตย์หาเลี้ยงชีวาก็ยังถูกตราหน้าว่าเป็นคนเกียจคร้าน
ดีไซน์ขึ้นมาเพื่อรองรับแผง น้อยน้ำก็ยังขึ้น
นาแล้งนาล่มจงอานจะเอาหัวกระบาลที่ไหนทำกิน
แผง 4 แผงนะครับ ที่เราครับแผง4 แผงน้ำยังขึ้นเยอะแต่ถ้าเป็น8 แผงก็จะขึ้นเต็มท่อครับ
แบบไหน แบบไหน แบบนี้ เครียดนะ โอ้คนเอ้ยทุกมือนี้มีศักดิ์ศรีแตกต่างแยกเป็นบนเป็นล่างใต้ออกตกเหนือ
นะครับ ระดับน้ำยังขึ้นประมาณนี้ ก็เกือบเต็มท่อครึ่งท่อได้
ขีดแบ่งกันแยกเล่าภาษาต่างคิดเอาเงินตาอยู่เหนือความถูกต้องอึดอัดแทนคนเหยียดหยามอย่างแต่ละวันข้างหน้า
แผงก็ชุดเดิมครับ 4แผง นะครับ 4 แผงชุดเดิมเลยครับ
เบาโอ้คนเราช่างจืดจางน้ำใจ
ก็ถือว่า โอเคครับ
โอ้คนเราช่างจืดจางน้ำใจแม้อยู่ร่วมแดนไทยแต่น้ำใจจืดจางคนคนคน
ระดับน้ำแค่นี้ถือว่าโอเค ทีนี้เราก็มาดูที่
คนคนคน
อินเวอร์เตอร์กันครับ
แบบไหน
อินเวอร์เตอร์ก็ประมาณนี้ครับ
โถ่เอ้ย อยู่ไหนเขาก็เรียกไอ้เสี่ยวว่ากันแต่ข้าวเหนียวจิ้มตอนปลาร้า
ไม่มีการผสมไฟเกิดขึ้นครับมีแต่โซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ โซลาร์เซลล์ขึ้นไฟจะโชว์
ซื่อสัตย์หาเลี้ยงชีวาก็ยังถูกตราหน้าว่าเป็นคนเกียจคร้าน
แล้วก็ไฟลั่นนะครับแต่ถ้ามีผสมไฟบ้าน
นาแล้งนาล่มจงอานจะเอาหัวกระบาลที่ไหนทำกิน
ไฟก็จะขึ้นครับอันนี้ไม่ได้ผสมไฟบ้านนะครับ
แบบไหน
อินเวอร์เตอร์ชุดเดิมครับ
แบบไหน ปัดโท
ก็จัดว่า
เครียดเด้อ
ชุดที่ดีไซน์ออกมานี่ถือว่าผ่านนะครับ นะครับระดับน้ำก็ ถ้ามีแสงแดดน้ำก็จะขึ้นแรงกว่านี้ นะครับโอเคครับผ่านครับ
น้อยดองแด